ผมได้รับการโอ้อวดคุยโม้โอ้อวดจากหน่วยงานของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับ แล้วก็หน่วยงานของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ได้มีการพูดคุยถึง คุณแดงดวงฤทัยนะ ซึ่งคุณแดงดวงฤทัยเนี่ยนะครับ มีการพูดถึงนะว่าเป็นเลขาของคุณหญิงอ้อ นะครับนายหญิงของบ้านจันทร์ส่องหล้าอันนี้จริงหรือไม่ผมไม่ยืนยันนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ตำรวจ ระดับผู้การของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ แล้วก็รองผู้บัญชาการของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง รวมทั้งผู้ใหญ่ในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ย ได้มีการพูดคุยถึงว่า backup ที่มีการได้รับการเลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้การนะครับของไซเบอร์ ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ได้เป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะครับได้รับการสนับสนุนจากคุณแดงดวงฤทัยซึ่งมีตัวตนจริงหรือไม่ผมไม่ยืนยันนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นคำที่มีการโอ้อวดอยู่ในวงการตำรวจกัน ว่าคุณแดงดวงฤทัยนะครับ เป็นเลขาของคุณหญิงอ้อ หรือคุณหญิงพจมานชินวัตรนะครับนะ ท่านจะทราบหรือไม่ผมไม่ทราบแต่ผมกราบเรียนคุณหญิงด้วยความเคารพนะครับว่าขบวนการเหล่านี้นะครับ มีการแอบอ้างว่าได้รับการสนับสนุนจากคุณแดงดวงฤทัย